จับตา BYD ค่ายยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งรถไฟฟ้าของจีน เตรียมเปิดตัวรถรุ่นใหม่ จะมีอะไรกันบ้างในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์เดี๋ยวไปดูกันครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Welldone Guarantee อย่างนี้นะครับ ช่องที่อัปเดตสาระความรู้เทคโนโลยียานยนต์อนาคต และพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกในที่เดียวพบกับผมเวลอีกเช่นเคย เราคงอยู่ในบรรยากาศเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ 2023 นะครับเพราะบอกว่างานมันใหญ่จริงๆนะ ผมก็พยายามไล่ทยอยลงคลิปนะสลับกันไปนะ ซึ่งในคลิปตอนนี้นะฮะเราจะพูดถึงค่ายยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งของจีนนะฮะโดยเฉพาะกลุ่มของรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานใหม่นั่นก็คือ BYD หรือ BYD นี่เองนะครับที่ต้องบอกว่าวันนี้นะงัดกลยุทธ์รถรุ่นใหม่นะเอามาชนกับเบอร์หนึ่งของโลกอย่าง Tesla นะครับยกกองทัพมาทั้งรถรุ่นใหม่ในแบรนด์ BYD แล้วก็แบรนด์ที่เป็นพรีเมียมนะชื่อยังหวังหรือยังว่างนะครับแล้วก็เทคโนโลยีแบตเตอรี่ตัวใหม่นะ C2B นะหรือ Cell to Body นะครับจะเป็นยังไงนะเราไปดูกันเลยดีกว่าครับไปเลย ทีนี้ฮะเรามาถึงบูธแบรนด์ที่เราคุ้นเคยกันบ้างนะครับนั่นก็คือ BYD หรือ BYD นี่เองนี่ BYD นะครับ BYD นะครับซึ่งอันนี้นะฮะนี่เขาเอาแพลตฟอร์มมาให้ดูนะอันนี้เป็นแพลตฟอร์ม DMI นะครับก็คือมีเครื่องยนต์แล้วก็เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งแน่นอนนะฮะพอมันเป็นแพลตฟอร์ม DMI เนี่ยไม่ได้ทำตลาดบ้านเราแน่นอน ตัวที่เปิดตัวในประเทศนะฮะเพิ่งเปิดตัวในงานเลยนะครับก็คือเจ้าตัวรถที่เป็น SUV นะครับขนาด crossover นะฮะน่าจะประมาณ C นะครับเป็น SUV crossover นะครับนั่นก็คือเจ้าตัวซ่ง L นี่เองนี่ตัวนี้เลยโอ้โหนี่คือดีไซน์หน้าตานี่คือเหมือนตัวฮั่นนะครับดูกระจกข้างซะก่อนโอ้โห นี่นะครับทรง L นะฮะเป็น SUV crossover นะครับซึ่งต้องบอกว่ามีขนาดเนี่ยใหญ่นะฮะใหญ่กว่า Atto 3 นิดหน่อยนะครับแต่สิ่งที่เห็นเลยคือดีไซน์ความสปอร์ตนะครับตัวนี้ยังเป็นตัวเพิ่งเปิดตัวนะฮะนี่ด้านบนเนี่ยเป็นกระจก panoramic ด้วยนะฮะสเปคยังไม่ได้เปิดตัวนะครับแต่ดีไซน์ก็คือเป็น Dragon Face ก็คือเป็นสไตล์เหมือนดีไซน์เหมือนฮั่นนะฮะนี่ถ้าดูจากข้างหน้าเนี่ยดีไซน์นี่ โอ้โห LED สวยมาก นี่เขาหมุนให้ดูนะฮะ ขอดูท้ายงามๆของเธอหน่อย อารมณ์แบบ SUV แม่งจะเหมือนเก๋งอยู่แล้วนะน่าจะเป็น C segment นะฮะ โอ้โห ดูไฟท้ายด้านบนนะครับ นี่สวยมาก โอ้โห ซ่ง L นะครับ ไม่รู้จะเข้าไทยหรือเปล่านะฮะ มันกึ่งกึ่ง SUV กึ่งกึ่งเก๋งนะเหมือนรถเก๋งคูเป้นะอารมณ์เหมือน Civic 5 ประตูมากกว่านะ มากกว่าที่จะเป็น SUV นะครับ ดูด้านหลังนะที่นั่งแถว2เนี่ยมีความเป็นสปอร์ตมากกว่า โอ้โห นี่เนี่ยฮะ แล้วมีอีกรุ่นหนึ่งที่เปิดตัวข้างๆกันนะครับ นี่ก็คือรุ่นที่เป็นรถเก๋งซีดานไฟฟ้านะครับ อ่านชื่อไม่ออกนะครับ เมื่อกี้ถามเขามานะเขาบอกว่าซุยจูเจีย 07 นะครับ แต่นี้เป็น DMI นะฮะไม่ได้ทำตลาดบ้านเรานะครับ นี่นะครับด้านหลังเห็นเลยไหมเขียนว่า DMI นะครับโอ้โห นะฮะก็คือเป็น Plug-in Hybrid พูดง่ายๆชาร์จได้ไฟฟ้าแล้วก็เติมน้ำมันนะครับ แต่หน้าตาดีไซน์เนี่ยคือเดี๋ยวพอเห็นหน้าเนี่ยจะบอกว่า โอ้โห แม่งโคตรคล้ายซิลเลยฮะ BYD Seal ชัดๆนะ แต่เขาบอกว่าไม่ใช่ฉินนะ ไม่ใช่เชื้อ ไม่ใช่กลุ่ม Dynasty นะ อันนี้แบบเป็นอันใหม่เลยนะครับเพิ่งเปิดตัวในงานนะครับ เห็นไหมหน้าตาแม่งคล้ายๆซิลนะชุยจูเจีย 07 นี่ นะครับอยู่ตรงหน้าพอดีนะ สำหรับรุ่นที่เราดูไปเมื่อกี้นะครับรุ่นชุยจูเจียนะครับเป็นกลุ่ม ไม่ใช่กลุ่ม Dynasty นะผมถามว่าเป็นฉินหรือเปล่าไม่ใช่นะแต่ถามคนจีนเขาบอกชุยจูเจีย 07 เป็น DMI นะฮะดังนั้นไม่ได้เข้าบ้านเรานะไม่ใช่แพลตฟอร์มไฟฟ้านะครับโอ้โหนี่ก็คือบูธ BYD นะฮะนี่ด้านหลังก็มีซีลที่เราดูกันไปนะครับเคยไปเปิดตัวบ้านเราแล้วนะครับเดี๋ยวรออดใจนิดนึงนะครับกับเจ้าตัว BYD Seal ด้านหลังผมนะครับเราจะไปดูบูธแบรนด์อื่นๆกันบ้างอ่ะก่อนจะไปดูนะฮะเราไปดูแพลตฟอร์มไฟฟ้าสักนิดนึงนะครับไหนๆก็ดูแล้วนะครับนี่คือแพลตฟอร์มไฟฟ้าอันใหม่นะครับของทาง BYD นะครับซึ่งแน่นอนนะครับจะถูกเอามาใช้ในรถแพลตฟอร์มรถไฟฟ้าทั้งหมดนะครับวิ่งได้นะฮะเขาบอกว่า 166 กิโลวัตต์นะฮะ230 กิโลเมตรใน 15 นาที เจ้าตัวแพลตฟอร์มนี้นะครับนี่เราจะมาดูกันนะครับสำหรับใครที่ใช้รถไฟฟ้าของ BYD นะอันนี้จะเป็นแพลตฟอร์มที่เรียกว่า CTB นะครับหรือ Cell to Body นะครับก็คือเอา blade แบตเตอรี่นะฮะนี่ที่เราเห็นเนี่ยเอามา Assembly to Body เลยนะก็คือต่อกับแชสซีโดยตรงเลยนะครับก็คือเป็น Cell to Body นะครับแล้วก็จะมีชุดที่ให้เห็นนะมี IDCU RDCU IMTM นะครับก็คือเป็นชุด Power Cover Control นะครับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับโอ้โหนี่ทั้งขับทั้งหน้าและหลังแล้วทำไมมีชาร์จ 2 อัน นี่แอบเป็นความข้องใจนะมีชาร์จ 2 อัน คือในอนาคตเขาทำให้ดูใช่ไหมอาจจะชาร์จได้ทั้งซ้ายและขวาพร้อมกันหรือเปล่า แต่นี่คือจะเห็นว่าพอมันเป็น cell to body ก็คือเซลล์จะถูกเรียงเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของตัวรถเลยนะครับ เป็นโครงรถของรถก็พูดง่ายๆเอาเซลล์เนี่ยแบตเตอรี่ที่เป็น blade แผ่นๆเนี่ยมาเป็นโครงรถนะในการเสริมความแข็งแรงของตัวรถนะครับเพื่อที่จะลดเวลาในการผลิตการประกอบลง ดังนั้นเนี่ยเทคโนโลยีที่ในอนาคตเนี่ยก็คือมันจะมาตอนแรกมา cell to module ใช่ไหมแล้วก็มา cell to pack นะครับ cell to pack ก็คือจากเซลล์มาเป็นแพ็คใหญ่นะครับแล้วก็เป็น cell to body นะครับ cell to body ก็เป็นเซลล์ที่เอามาต่อกับตัวรถเลยนะครับซึ่งก็เหมือนกับ Tesla 4680 นะฮะที่เอาแบตเตอรี่มาต่อเป็นโครงรถเลยไปเรามาดูกันต่อนะฮะแหมเครื่องกำลังร้อนเลย ตอนนี้นะเรามาถึงบูธที่เป็นพรีเมียมของ BYD นะครับกับหยางหวังนะหรือยังว่างนะครับกับการเปิดตัวนะครับคือเจ้าตัว U9 นะครับ U9 นะครับ แล้วก็ตัว SUV ที่เป็น U8 นะฮะ ซึ่งอย่างที่ BYD ตั้งใจว่า เฮ้ย อันนี้กะจะเป็นพรีเมียมแบรนด์นะฮะ ที่ทำให้เหมือนอารมณ์ Toyota มี Lexus นะครับ ฉะนั้น BYD ก็ต้องมีแบรนด์ที่เป็นพรีเมียมนะฮะ คืออารมณ์ที่คนอยากได้ไฟฟ้า อารมณ์เหมือน Land Rover นะครับ นี่ฮะ ยังหวังนะฮะ หรือยังว่างนะฮะ U8 นะครับ แล้วก็ U9 โอ้โห นี่ข้างในนี่ดูต่อคิวโคตร limited อะ exclusive มากนะฮะ คือทำให้ดูแพงมาก ๆ สวยมาก U9 นะสปอร์ตเพิ่งเปิดตัวนะครับ แล้วก็นะครับ U8 นะฮะ ถ้ามีโอกาสทำโรงงานที่ไทยแล้วนะ ผมว่าในอนาคตเนี่ย ถ้า BYD ไปด้วยดีนะฮะยังหวังน่าจะเข้านะครับ เดี๋ยวลองดูนะว่าไทยกำลังตลาด BYD จะเป็นยังไงนะ โอ้โห นี่นะฮะ เราต่อแถวกันนะครับ น่าจะไปถ่ายอย่างอื่นต่อดีกว่า เวลาแม่งจำกัด เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับภาพบรรยากาศ BYD นะต้องบอกโอ้โหยกกองทัพมานะ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นใหม่ที่เอามาชนกับ Tesla Model Y โดยตรงนะ รถที่ขายดีของ Tesla นะ อย่างเจ้าตัว BYD Song L นะครับ โอ้โห อันนี้ยังเป็นคอนเซปต์อยู่นะ ซึ่งคาดว่าจะขายจริงเนี่ยประมาณปลายปี 2023 โดยที่จะเริ่มในจีนก่อนนะ แล้วก็จะเป็นรถที่เป็นเทคโนโลยี PHEV นะ อย่างตัว Destroyer 07 นะ ซึ่งตอนที่เปิดตัวนะครับ ยังไม่รู้ชื่อรุ่นนะ อ่านภาษาจีนไม่ออกว่าชื่ออะไรนะครับ ก็เลยสรุปมาเป็น Destroyer 07 นะ ซึ่งอันนั้นบอกว่าวิ่งไฟฟ้าแบบล้วน 100% ได้ถึง 200 กิโลเมตรนะครับ นอกจากนี้นะฮะ ยังมีเทคโนโลยีแบตเตอรี่อย่าง Cell to Body นะครับ ซึ่งล้ำกว่าเจ้าตัว Cell to Pack นะฮะ หรือ Cell to Module เสียอีกนะ อันนี้คือตัวใหม่ล่าสุดของ BYD เลย และก็ตัวที่เป็นพรีเมียมนะฮะที่ผมเข้าไปดูไม่ถึงนะผมคนอยากดูเยอะมากก็คือแบรนด์หยางหวังนะครับ U8 และ U9 นะฮะแหมเสียดายนะฮะก็พยายามเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆทางบ้านให้ได้ดูกันว่างานมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับ BYD นะฮะรุ่นไหนน่าสนใจบ้างนะครับถ้ารุ่นนี้เข้ามาทำตลาดคิดว่าจะสนใจไหม และราคาควรจะเป็นเท่าไหร่ดีนะสามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้ถ้ามีเรื่องราวอัปเดตอะไรเจ๋งๆนะจะพาให้ดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ